มีขนมมาฝากครับ มา เอากินกันใหญ่เลย ขนมแมวเลีย เอาสีเอาลูกเอา โอ้ย เอาแบ่งกันแบ่งกัน เอา สีเอาลูกเอา โอ้ยหยวนมาลูกมา หยวน เห็นไหม โอ้ยหยวนไม่ชอบ เอา ไปตลาดมาครับผม ได้ขนมมาฝาก ขนมมาฝากหนูด้วยนะ มีนู่นนะครับผม ไปซื้ออาหารแมวมานะ อันนี้มันใกล้จะหมดแล้วครับ ได้เอา20 กิโลเลยครับ ยิงยาวเนาะ ฮะ อร่อยปะลูก อร่อยมากอ่ะ นี่ไง ขนมแมวเลียครับ แบ่งกันลูก กินไหมเนี่ย กินไหมสีฟ้า ขนมแมวเลียครับผม อร่อยวะลูก เออ ไปตลาดมา ให้ขนมมาฝาก เราก็ไปดูอาหารแมวกันครับ นี่ อาหารแมวเหมือนเท่ากันเลยไป ต้องไปซื้อครับ อันเก่ามัน เอาละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต พารวย ล่าหุ้น วันนี้ถ้าใครเลือก บนก็จะหลุดไปนะครับผม สำหรับล่าหุ้น แฟนคลับล่าหุ้นนะครับผมเนาะ เราก็รอลุ้นกันครับพรุ่งนี้ครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เรามาเก็บสถิติไปด้วยกันครับ ถ้าใครเลือกล่างก็เข้านะครับ เราให้เล่น4ครั้ง ชอบบนให้รูดบน รูด2ตัวบนอย่างเดียว ล่างอย่างเดียว ให้เลือกเอาครับ เป็นดวงที่ท่านผู้ชมด้วยนะครับ ทั้งดวงทั้งบุญ อย่าลืมไปทำบุญทำทานด้วย ทำบุญเผื่อทางช่องบ้างนะครับผมนะ นึกถึงกันบ้างสักนิดหนึ่งนะ ทำบุญให้กันบ้าง เพราะว่าที่มาลงนี้ เผลอๆพลังเราน้อยก็เป็นไปได้นะที่ บางที่มันบ่รู้ว่า มันเป็นเพราะอะไรนะครับผมนะบางทีมันก็เหนื่อย บอกเลยว่าเหนื่อยบางทีก็เหนื่อย เราก็อยากให้ทำบุญ ให้ ท่านผู้ชมทำบุญเองท่านผู้ชมก็ได้เองนะ บางที บุญอาจจะเฮ็ดเองก็ได้เองบางที่เฮ็ดให้เขาอาจจะบ่ได้ก็ได้ครับคนที่รับอาจจะไม่ได้ก็ได้เนาะเราก็ต้องทำบุญไว้นะครับถ้าอยากได้เงินเทวดาอย่าลืมไปทำบุญนำทานนะครับผมนะ ท่านผู้ชมเลือกเอาบนหรือล่างอยู่ที่ดวง ท่านผู้ชมด้วยนะครับ ทำบุญไว้เยอะถ้ามีเงินทุนทุ่มเข้าไปครับ มันเป็นไปบ่ได้ดอกว่ามันจะบ่มาเลยนะถ้าเลือกถูก <laughs> แต่ว่ามันไม่เคยพลาด2วันนะมันไม่เคยพลาด2วันเราก็มาลุ้นกันต่อครับเราต้องลุ้นต้องสู้กันต่อบุญของท่านผู้ชมดวงของท่านผู้ชมล้วนๆเลือกเอาครับ รูด2ตัวพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีรูด2ตัว5กับ7รูด5กับ7 2ตัว รูดบนอย่างเดียวรูดล่างอย่างเดียวถ้าไม่เข้าก็ตามตามตามสมมุติเลือกบนก็ต้องรูดแต่บนอย่างเดียวเลือกล่างก็ต้องเลือกที่จะรูดล่างอย่างเดียว ดวงแล้วก็บุญอย่าลืมทำบุญทำทานด้วย ถ้าผู้ใดไปถวายสังฆทานก็อย่าลืมข้าวสารนะครับสำคัญมากข้าวสาร เพราะว่ามันจะเสริมเรื่องการเงินให้ท่านผู้ชม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ลองทำบุญดูและจะเชื่อว่า บุญมันช่วยได้จริงๆนะครับผม เราก็มาลงเปลี่ยนเพียงแนวทางนะครับผมถ้าผู้ใดมักกันก็อยู่น้ำกันนะครับผมถ้าผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านไปครับ ก็ต้อง เชื่อฟังกันนะครับเขาเราก็หยุดกับพ่อถ้ามีเงินก็ทุ่มเข้าไปครับ ถ้าพ่อเขาเราก็พ่อก็หยุดตั้งมาตรฐานไว้ว่าวันนี้เอา200วันนี้เอา500วันนี้เอา1,000พ่อเขาเราก็หยุดพ่อ นะครับดูทางช่องเราก็ต้องรู้จักพอถ้าผู้ใดพ่อมีเหลือกะ นะ ทำบุญทำทานมาทางช่องนะครับผมนะมาสำหรับมื้อนี้จากลากันไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่องเฮงครับ